กรมการปกครองสนธิกำลังฝ่ายปกครองจังหวัดและผู้ว่าสุพรรณบุรี บุกตรวจผับดังกลางเมืองหลังมีร้องเรียนปล่อยเยาวชนต่ำกว่า 20 ปีเข้าใช้บริการและมั่วสุมเสพยาเสพติด ปฏิบัติการเริ่มเวลาตี 2วันที่ 24 กันยายน พบผู้ใช้บริการกว่า 1,000 คน ตรวจพบสารเสพติด 421 คน ของกลางเป็นยาเสพติดหลายชนิด อาวุธมีดและบุหรี่ไฟฟ้า นอกจากนี้ยังพบเด็กอายุเพียง 16 ปีปะปนอยู่ในร้านด้วย เจ้าหน้าที่ระบุร้านดังกล่าวเปิดเกินเวลาปล่อยปละละเลยให้นักเที่ยวเสพยาและพกอาวุธในร้าน เตรียมเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งปิดกิจการ 5 ปี ตามกฎหมายสถานบริการ
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max พัท
สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99